ปริศนาภาพวันนี้มีสองพยางค์นะครับ สำหรับคนอีสานเท่านั้นที่จะเข้าใจนะครับ โอเค มีเวลา 30 วินาทีในการตอบคำถามให้ถูกนะครับ เริ่มจับเวลาครับผม นะครับ ในภาพนี้นะครับ ก็จะมีชายคนหนึ่งที่เอามืออุดหูอยู่นะครับ แล้วก็ข้างๆนะครับ จะมีชายคนหนึ่งที่กำลังตะโกนใส่โทรโข่งอยู่นะครับ แล้วก็มีเอกสารนะครับ กระจัดกระจายอยู่นะครับ ลองนึกนะครับ คำอีสานเนี่ยนะฮะ เป็นคำว่าอะไรนะครับ เวลาผ่านไปแล้วเหลือเพียงแค่ 10 วินาทีเท่านั้นนะครับ เสียงดังมากๆ คือคำว่าอะไรนะครับ แล้วก็เอกสารที่กระจัดกระจายเนี่ยคืออะไรนะครับ มีสองพยางค์เท่านั้นนะครับ นึกกันได้ไหมครับ คำอีสานนะครับ แล้วก็โอ้โห หมดเวลานะครับ โอ้โห นึกกันออกไหมครับ ว่าคำนี้เป็นคำว่าอะไรนะครับ ก็ใครนึกขึ้นได้ก็รบกวนไปคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกิจกรรมหรือว่าเกมของผมนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ ใครชอบเกมนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามกันได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ